ผมจะขึ้น Glorious ภายใน สิบสอง ชั่วโมง มาดูกันนะครับว่าจะทำได้ไหม ในเวลาเท่านี้ Glorious ก็คือ rank ที่สูงที่สุดในเกม ROV นะครับ ต้องเป็น top ห้าสิบ ของเซิร์ฟเวอร์ ตอนนี้ผมก็อยู่อันดับที่ หนึ่งร้อยเก้า นะครับ การที่จะขึ้น Glorious ได้ต้องมีอันดับมากกว่า ห้าสิบ นะครับทุกคน ไหนมาดูดาวของอันดับ ห้าสิบ สิ ขาดอีกประมาณ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ดาวนะครับ ถึงจะขึ้น Glorious ได้ เพราะว่าระบบจะจัดอันดับ Glorious ใหม่ในเวลาตีห้าของทุกวัน ซึ่งตอนนี้ก็ ห้าโมงเย็นแล้วนะครับ อีกแค่ สอง นาที ก็ภารกิจที่ผมจะทำให้ทุกคนดูในวันนี้ก็คือขึ้น Glorious ภายใน สิบสอง ชั่วโมงซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่า เพราะว่าการที่จะทำได้เนี่ยต้องชนะเกือบทุกตาหรือว่าทุกตาเลยนะครับ ยี่สิบ ดาวใน สิบสอง ชั่วโมงเนี่ยยากมาก ซึ่งในตอนจบก็ไม่รู้ว่าผมจะทำได้ไหม ก็เดี๋ยวเรามาดูกัน คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆ เพียงไม่กี่สิบนาที แต่มันจะอัดแน่นเต็มไปด้วยการเดินทางขึ้น Glorious ของผม การไต่ rank ของผมอย่างเข้มข้นใน สิบสอง ชั่วโมงนี้นะครับทุกคน ผมจะลุยแล้วนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ลุย เป็นกำลังใจด้วยครับทุกคน ผมจะ stream สดไปด้วยนะครับ ตลอด สิบสอง ชั่วโมงนี้ไว้เป็นหลักฐาน โอเค กดเริ่ม stream เลย ปั๊บ ปั๊บ stream เรียบร้อยครับทุกคน นี่ streaming live ตอนนี้ก็ หนึ่งร้อยเจ็ด ดาวนะทุกคน มาดูกันว่า สิบสอง ชั่วโมงให้หลัง ผมจะได้กี่ดาว ลุย กล้องนี้สิ ขอโทษบาเซเนียล
I let you in, but in one condition, no one here will ever tell a soul. I feel God in this messy catacombs, follow my lead now down this hole. The smoke down here will sting and burn, so cover up your Eyes sooner than you know will rise. Baby, I just wanna take you home. So lose the grip and make it on your own. Lady, you got a claustrophobic mind, and I am not that vagrant kind. In this hellhole I've been stuck, but I feel something I never felt before. I can't stop this craving. If you tried it once, you'd want it even more. The smoke down here will sting and burn, so cover up your eyes. Sooner than you know, we'll rise. Baby, I just wanna take you home. So lose the grip and make it on your own. Lady, you got a claustrophobic mind, and I am not that vagrant kind. I just wanna take you home. So lose the grip and make it on your own. Lady, you got a claustrophobic mind, and I am not that vagrant kind. Baby, I just wanna take you home. So lose the grip and make it on your own. Lady, you got a claustrophobic mind, and I am not that vagrant kind. Not that vagrant kind. Yeah!
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ก็มาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปแล้วนะครับ นี่ครับ ตีสี่ห้าสิบเก้าแล้วครับ อีกแค่นาทีเดียวจะ re-rank แล้ว และตอนนี้ผมก็อยู่ที่อันดับ ห้าสิบสอง นะครับ มีดาวทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบสอง ดวง ก็วันนี้ สิบสอง ชั่วโมงนี้บวกมา ยี่สิบห้า ดาวนะครับ เป็น หนึ่งร้อยสามสิบสอง ดาว จาก หนึ่งร้อยเจ็ด ดาวนะฮะ จะตีห้าแล้ว ตีห้าเมื่อไหร่มันจะอัปเดต rank นะครับ แบตเตือน เล่นจนแบตจะหมด นี่นะ อีกแค่นาทีเดียว ก็มีคนดูทั้ง สี่พัน คนมาให้กำลังใจนะครับ ไม่กอเลียสไม่นอน ตอนนี้เราก็ได้ทำการออกเกมเข้าใหม่แล้วนะครับ เพื่ออัปเดต rank Glorious นะครับ เราก็ไปอยู่อันดับที่นี่นะครับ ยินดีด้วย Glorious Ruler แล้วก็อะไรก็ไม่รู้ เอ เอส ดี เอ เอ ดี เอ ดี อะไรแดดๆไม่รู้นะทำต่อนี่นะฮะ ก็ rank Glorious เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันดับที่ สี่สิบ ไปดูอันดับโลกกันเลย ก็เป็น rank Glorious อันดับที่ สี่สิบ นะครับทุกคน สรุปแล้วภารกิจของเราขึ้น Glorious ใน สิบสอง ชั่วโมง ภารกิจสำเร็จครับทุกคนก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่ดูคลิปกันจนมาถึงตรงนี้ ไม่ว่าจะเป็นจากทาง YouTube หรือทาง Steam สด ก็ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนมากนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าขอบคุณมากครับที่ดูกันมาถึงตรงนี้บ๊ายบายครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กายด้วยนะครับ เจอกันครับ
I come and go like a rah rah round. They don't want it to be going on, on, on. I'm coming back with the money in the bag. The rubies in my lap, yeah, I'm running for the cash.